สวัสดีครับหจก.โปรไอที System and Network Solution นะครับผม วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัวแผงโซลาร์เซลล์สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างครับ แกะกล่องออกมาชิ้นแรกเลยคือเข็มขัดรัดเสานะครับ ถัดมาก็คือตัว ควบคุม จะมี บอกปริมาณแบตเตอรี่ มีสวิตช์ มีสายสำหรับเสียบกล้อง 2 เส้น แล้วก็มีสายเสียบแผงโซลาร์เซลล์เสียบได้ 2 แผงรองรับได้ 2 แผงนะครับผม แล้วก็ข้างในก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์มาให้ จำนวน 2 แผงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันติดตั้งยังไง ขออนุญาตวางก่อนนะครับ เดี๋ยวเอากล่องลงก่อน โอเค ในชุดจะมีแผงมาให้จำนวน 2 แผงนะครับ เวลาติดตั้ง ก็จะมีขามาให้นะครับ เราจะเลื่อนขามารับตรงกลางนะครับทำให้ดู นี่นะครับ ขาจะล็อกระหว่าง 2 แผงพอดี แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปครับ เขาจะมีมาให้ในกล่องอีกตัว น็อตจะอยู่ในถุงสายรัดนะครับผม โอเคนี่ผมใส่ไปคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บลงกล่อง ก็จะได้อยู่ลักษณะนี้นะครับผม เราก็สามารถปรับองศาได้ แล้วแต่ตามเราเลือก ก็จะมาประกอบคู่กับขาตัวนี้นะครับผม โดยที่เอาเบ้าตัวนี้เสียบลงไป ครับผมด้านล่างแบบนี้ นี่เราก็ปรับทิศตามองศาที่เราต้องการได้เลยครับผม เสร็จแล้วสาย 2 เส้น จะมีสาย PV มาให้ 2 เส้นนะครับผม เราต่อเข้ากับ ขั้วรับแผงนะครับ มี 2 เส้นเหมือนกัน เสียบเข้าไปได้เลย มันจะมีเดือยอยู่นะครับผม มันจะมีร่องกับอีกตัวหนึ่งมีเดือย เสียบให้ตรงนะครับ อย่าเสียบผิดนะ ถ้ามันไม่เข้าก็อย่าไปฝืน เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็ใส่ให้เรียบร้อย โอเค ทีนี้ขออนุญาตตั้งนะครับ จะได้เห็นด้านไฟสถานะ ทีนี้พอเปิดตรงนี้จะมีสวิตช์ตรงนี้ครับ สวิตช์เปิดปิด ตอนนี้สถานะแบตเตอรี่ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็มี ช่อง AC Charger สามารถชาร์จไฟ AC เข้าไปได้กรณีแบตหมดฉุกเฉิน หรือว่า ฝนตกหลายวันไม่มีแบต แล้วก็เป็นแจ็ค 3.5 นะครับผม เสียบกล้อง เสียบเราเตอร์ได้ มีมาให้ 2 เส้น สั้น 1 เส้น ยาว 1 เส้นนะครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์ ตัวระบบจะบูตตัวเองอยู่ประมาณ 3 จะเช็คแบตเตอรี่อยู่วิ่งประมาณ 3-4 ครั้งแล้วจะขึ้นสถานะแบตให้เราทราบ ถ้ามีไฟเข้ากระพริบอย่างนี้แสดงว่าเขากำลังชาร์จอยู่นะครับ อันนี้ขณะอยู่ในร้านนะครับ ดูสภาพแสง ก็ยังชาร์จอยู่นะครับผม โอเค ถ้าเต็มเขาก็จะขึ้นเต็ม ใช้การง่ายๆครับ เวลาติดตั้งจะอยู่ลักษณะนี้ โอเค ด้านนี้ติดตั้งกับเสาหรือกำแพงหรืออะไรก็ได้ หรือใช้สายรัดที่เขาแถมมาก็ได้นะครับผม อันนี้ ส่วนด้านนี้จะติดกับกล้อง ด้านนี้ใช้กล้องติดนะครับผม ติดกล้อง แล้วก็อาจจะมีกล่องพลาสติกมาติดไว้ใส่เราเตอร์สักตัวหนึ่ง แล้วแต่สะดวก DIY ใช้ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้มีตั้งแต่ 30 แอมป์ 40 แอมป์ และ 60 แอมป์นะครับผม ขึ้นอยู่กับขนาดการใช้งาน โอเค ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ครับ หจก.โปรไอที System and Network Solution ขอบคุณครับ